ก็เรา ผมว่ามันก็ เรื่องของการจัดโปรแกรมมันก็อาจจะเป็นมาตั้งแต่แรกแล้วว่าเรา บริหารจัดการ อาจจะไม่ได้ละเอียดพอในเรื่องของการวางโปรแกรมกันเพราะว่า บางช่วงการหยุดทีมชาติก็อาจจะใช้เวลาตรงนั้น เยอะในบางทัวร์นาเมนต์หรืออะไรเงี้ยมันก็เลยกินว่าเด็กทีมมันต้องมาเตะในช่วงหลังๆเยอะหรือแม้แต่เราเองที่เลื่อนจากแบบนั้นมาก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราเองก็ต้องรับผิดชอบตรงนั้นด้วยเพราะว่าเราก็ เขาเรียกอะไร พร้อมใจกันที่จะเลื่อนวันนั้นซึ่งมันก็เกิดเหตุการณ์ตรงนั้นซึ่งพอมาถึงสุดท้ายแล้วมันไม่มีสเก็ตที่จะให้ลงมันก็เลยกลายเป็นว่าต้องมาลงหลัง ที่จะ หลังปีใหม่ซึ่งเป็นช่วงที่ เขาเรียกอะไรไม่ถูกการเปลี่ยนโควต้าต่างชาติหรือโควต้านักเตะ ยังสามารถที่อยู่ในกฎนี้ได้แล้วก็เป็นวันเดียวที่ลงล็อกพอดีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการอย่างเงี้ยมันก็ต้องเริ่มตั้งแต่การวางแผนตั้งแต่แรกแล้วว่าเราจะ บริหารจัดการยังไงกับ จำนวนนัดทั้งบอลถ้วยบอลลีกบอลอะไรเงี้ยแล้วก็ทีมชาติแต่ละทัวร์นาเมนต์ที่มีความสำคัญตรงไหนที่เราจะหยุดให้มันมีเวลาเตรียมทีมพอสมควร แล้วก็ให้ลีกได้มีเวลา ทั้งพักด้วยทั้ง recovery ด้วยอะไรเงี้ยแต่ตอนเนี้ยเรากลับจะต้องเจอปัญหาในการที่จะเตะ เดือนธันวาทั้งเดือนเราเจอพุธเสาร์ทั้งหมดเลยซึ่งฟุตบอลมันไม่ควรเป็นแบบนั้นฟุตบอลมันอาจจะแบบพุธเสาร์อาทิตย์หนึ่งแล้วก็เว้นไปแล้วพุธเสาร์อาทิตย์หนึ่งแล้วเว้นไปมันต้องให้นักบอลเนี่ยแต่ไม่ใช่ วางโปรแกรมเหมือนนักฟุตบอลเป็นเครื่องจักรก็คือเตะพุธเสาร์พุธเสาร์พุธเสาร์ทั้งเดือนเลยเงี้ยมัน
11 แมตช์ใน 44 วัน
11 เนี่ยมันไม่น่าเกิดขึ้นอะไรเงี้ยแต่เราไม่ได้ไปโทษตรงนั้นแต่ว่าเห็น น้องถามก็เลยอันเนี้ยมันก็เป็นอีกเหตุหนึ่งที่ว่าเราต้องจัดตารางการแข่งขันให้มัน balance กับ ความสำคัญของทัวร์นาเมนต์ทีมชาติอะไรเงี้ย